ต้องถอดมาถอดสวยๆมันมืดมันนี่ได้เนาะ ฉัน เนยโอ้ยสวยสวยค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวค่อยมาเล่นเดี๋ยวค่อยมาเล่นค่ะ ไม่เห็นเลยอ่ะ
สมบัติอักษร
สมบัติ
อักษร นอนหนูสะอีจอเจียวยอยักษ์ก็ได้ มีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวถือสิถือสิเดี๋ยวพอจะจับถ้าจะถ่าย
คือตัดหมดเลย
แล้วก็ดึง พอตึงแล้ว ได้
ได้
อย่างนั้นแหละ
เจน
นี่แหละ
เออ
มันตัดมันเกี่ยวแป๊บเดียวหรอก
เข้าไปเจนเป็น
ที่นี่มาได้ผลเลย
เที่ยว เดี๋ยวช่วงนี้
นี่
การท่องเที่ยว
พวกทำงานนี่ ได้ทุกเรื่องเลย
หวานไหม
มาเจอแล้ว ไม่ใช่มันขาด
ลูกเล็กเนาะ
มันไอ้ข้อต่อเนี่ย
ข้อต่อมัน นี่นักท่องเที่ยวชอบมาเพราะว่า กินผลไม้ฟรี
อ๋อเปล่าค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมรับของที่ระลึกค่ะ อันนี้หยิบกระเป๋าได้เลยนะคะ
คุณเซงเหรอที่ไปไหน
36.6 ค่ะ บ้อง
ไปล้างมือไป
เดี๋ยวเชิญที่ห้องอาหารเลยนะคะ ก่อนเล่นก็ล้างมือค่ะ
อ่า เช็ดไปเลยธรรมชาติไปเลยครับ แล้วก็ ขี่ไปเลยนะ
ค่ะ ตรงนี้ก็คือ ถ้าลูกค้าจอดรถปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีพนักงานไปต้อนรับอยู่แล้ว โดยปกติที่เราทำงานก็จะมีพนักงานไปต้อนรับปุ๊บ แต่ตอนนี้เราจะเพิ่มมาตรการขึ้นมา โดยการที่นำลูกค้าเดินเข้ามาทางเดียว แล้วก็จะมีจุดล้างมือ แล้วก็จะมีคำแนะนำ3ภาษา ทั้งภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ทั้งที่ตอนนี้เราจะมีแค่ลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย แต่ว่ามาตรการของเราก็คือเราเตรียมไว้ถึง3ภาษา โดยขอบคุณของ อนามัยน้ำผุดนะคะ ที่ให้ความรู้เขาให้ความรู้หลายรอบมาก ดังนั้นเราก็เตรียมไว้พร้อมตรงนี้ ลูกค้าล้างมือเสร็จก็จะเดินมาสแกนไทยชนะของภูต้นน้ำนะคะ สแกนไทยชนะเสร็จก็จะมีพนักงานวัดไข้ ถ้าพนักงานวัดไข้ปุ๊บ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีไข้สูง เราก็จะโทรประสานไปที่อนามัยน้ำผุด หรือว่าในส่วนของรพสต.ที่รับผิดชอบตรงนี้ให้มาดูแลลูกค้า หลังจากนั้นพนักงานก็จะพาทุกคนไปยังห้องพักนะคะ ซึ่งห้องพักเมื่อก่อนการทำความสะอาดเราก็เน้นอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ก็คือเพิ่มขึ้นไปตามมาตรการที่ทางสาธารณสุขกำหนดให้เราใช้มาตรการรักษาความสะอาด เช่นลูกบิดห้องน้ำทุกอย่างอะค่ะ เราจะสแกนมากกว่าเดิมตรงนี้นะคะ
หลังจากเปิดในวันที่1ที่เปิดให้มีการเข้ามาเที่ยวนี่ค่ะนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาแต่ละวันยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่วันที่1นะคะ ก็ต้องยอมรับตรงๆ ตอนนี้นักท่องเที่ยวอัดอั้นธรรมชาติมาก อยากจะมาเที่ยวธรรมชาติมาก ปิดไป3เดือนกว่าเกือบ4เดือนนะคะ ทั้งตัวผู้ประกอบการเอง และก็พนักงานในพื้นที่ แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ มีความกระหายที่อยากให้นักท่องเที่ยวมา นักท่องเที่ยวเองก็กระหายที่อยากจะมาชื่นชมธรรมชาติของบ้านเรานะคะ ซึ่งธรรมชาติเองด้านหลังถ้าสังเกตได้ตอนนี้ป่าเขียว น้ำสวย น้ำใสธรรมชาติเองก็พร้อมมากที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นน้ำเข้ามาสัมผัสอากาศบริสุทธิ์นะคะ ทุกอย่างเหมือนจะรวมกันนักท่องเที่ยวเอง ผู้ประกอบการเอง สถานที่ธรรมชาติเอง พร้อมหมดทุกอย่างค่ะ ยอดจองของเสาร์อาทิตย์แรกนะคะ ของหลังจากวันที่1กรกฎาคมที่เปิดนะคะ เต็มจนล้นค่ะอันนี้นะคะ แล้วก็ถัดไปในสัปดาห์ถัดไปก็เริ่มจองเข้ามาเรื่อยๆอะค่ะ
สุดท้ายนี้ถ้า
ตอนนี้นะคะเรื่องความสะอาดแล้วก็พนักงานต้องยอมรับนะคะ เราต้องใช้บุคลากรในการทำงานเยอะมากขึ้น จากเมื่อก่อนเราใช้ ปกติอยู่เหมือนหน้าฟอนต์แผนกต้อนรับเนี่ยใช้แค่2คน ตอนนี้เราต้องเพิ่มปริมาณคนขึ้นมาเป็น4คน เพราะอะไรคะ เพราะเราต้องไปอธิบายตอนที่ลูกค้าเข้ามาต้องสแกนวัดไข้ในส่วนของครัวในส่วนของแม่บ้านก็ดีเราก็ต้องเพิ่มจำนวนคน เพราะว่างานเรามันจะเพิ่มขึ้นมา ไม่ว่างานจะเพิ่มเยอะขนาดไหนนะคะ เราก็ยินดีค่ะ อยากให้สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆแบบนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมนะคะ ล่องแก่งวังสายทองยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรารู้สึกลำบากใจไหมคะหรือว่าเป็นเรื่องดี
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าเห็นตั้งแต่ทางเข้ามาเลยครับ ก็คือมีการ สแกนวัดอุณหภูมิครับผม แล้วก็มีเจลล้างมือให้บีบให้ทุกคนได้ใช้ครับ
ไม่ใช่แล้ววันนี้เรามาเที่ยวยังไงบ้างกี่คนคะ
มากับทริปครอบครัวครับผมมากันเยอะเลยครับ
ใจยังไงบ้างคะ
ในส่วนของ ตรงนี้นะครับตั้งแต่ทางเข้าเลยครับก็คือแบบป้ายใหญ่ชัดเจนมากเลยครับแล้วก็ทางเข้ามาก็สนุกครับมัน มีไฟมีอะไรตั้งแต่ทางเข้าเลยครับแล้วก็มีที่พัก ให้เยอะเลยครับ
ธรรมชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ธรรมชาติตอนนี้ผมว่า ช่วงนี้มันเหมือนฝนจะตกด้วยครับก็เลยแบบ อากาศก็ครึ้มๆนิดนึงครับดีครับ
เป็นการท่องเที่ยวที่เราใช้ในวันหยุดยาวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับหยุดยาวเลยครับ
สุดท้ายนี้เห็นทางจากเลยเราจะฝากบอกคนอื่นมาเที่ยวที่นี่ยังไงบ้าง
ก็สำหรับที่นี่นะครับธารทองโฮมสเตย์นะครับ ผมคิดว่าเป็นสถานที่ที่ ให้กับทุกคนได้เลือกเป็นสถานที่หนึ่งเลยครับในจังหวัดสตูลนะครับ ครับผม
ค่ะหลังจากโควิดนี่คือมาเที่ยวที่นี่ครั้งแรกที่แรกเลย
ครั้งแรกเลยครับที่แรกเลยครับผม
ขอบคุณมากค่ะ บ้างครับ
มีการสแกนค่ะ ป้องกันเรียบร้อยค่ะ
ยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ เซ็นชื่อค่ะ ล้างมือ ด้วยเจลค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับธรรมชาติที่นี่สวย
ก็สดชื่นค่ะ สบายดีค่ะประทับใจมากค่ะ
มากี่คนยังไงบ้างครับทริปนี้
มากันกี่คนได้พี่นก สักประมาณสัก10 คนได้มั้งคะ ค่ะ
ทำไมเลือกถึงเดินทางมาในช่วงของวันนี้
เป็นวันหยุดค่ะพักผ่อนวันนี้ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ